ค่ะสวัสดี
ผมครับ
สวัสดี
ค่ะพ่อ
ผม
พ่อแต้มครับพี่น้อง
ครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เอามารับชมชุดบนเนาะพ่อเนาะ
เออ
นี่แหละครับผม
จัดไปเลย
งวดที่ผ่านมาชุดที่พ่อแต้มปล่อยต่องวด แล้วพ่อแต้มเพิ่นให้ชุด3ตัวพ่อคนนาปล่อยชุด3ตัวน้ำงวดที่ผ่านมา ครับนี่ชุดแรกที่ปล่อยต่องวดงวดที่ผ่านมาครับ ก็ถือว่าเข่า3ตัวโต๊ดครับท่านผู้ชมครับ นะครับ ล่างพ่อแต้มเพิ่นก็เน้น7หลัก 10อันนี้เป็นชุดเต็มนะพ่อเนาะ
หลาย แม่น
อันนี้ชุดล่างได้ไปแล้ว
วันนี้บ่เอาหลายบันโค้งสุดท้ายแล้วได้บัดนี้
ชุดล่างได้ไปแล้วพ่อเป็นชุดบนนี่ครับอันนี้
ค่ะ
เอา
หรือพ่อจะให้ชุดล่างไปน้ำ
ทั้งล่างทั้งบนไปเลย
แล้วก็3ตัวน้ำนะพ่อเนาะ
แม่น
ชุดสรุปเลยเนาะค่ะพ่อ
ครับผม
ชุดสรุปโค้งสุดท้าย
ค่ะ
ครับผม
ครับ
อืม ค่ะ
เอารับชมน้ำกัน
โอ้24ตัวนี้
ครับพ่อ
ที่1เนาะ1 ตุลาเนาะ
ครับผม
ค่ะ ชุดสรุปโค้งสุดท้ายเนาะค่ะพ่อ
แม่น
ชุดล่างอย่างเดียวก็ลงไปเลยเด้อครับ FC แฟนคลับทั้งช่องอันนี้ก็ถ้าท่านใดล่อชุดบนก็อยู่ในชุดนี้แหละครับ พอเพิ่นว่าอาจจะ
ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วเนาะ เอา
ชุดบนนี่พอ
จับคู่แล้วเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ไม่ต้องนั่นเพราะว่า ไม่ต้องเอาลักเลยเพราะว่ากันแล้ว
กันแล้วนะครับผม
แมน บ่ต้องให้ไปตัวเดียวว่าให้ร่างเนาะ
ให้ล่างครับบนหนึ่งท่านในพ่อว่าท่านใด
เนาะ
ล่างก็มีเก่าลักเก่าที่พ่อให้ มีเก่าหาเก่า อยู่ในนี้แหละครับ มีเปลี่ยนแปลงมาพอล่างนะ
มีแต่หน่อยลงตัดหน่อยลงนะ
ตัดลงหน่อยลงมาครับผม
แม่น
วิ่ง4ครับบนวิ่ง4ครับท่านผู้ชม วงกลมที่4ตัวเดียว
จับคู่แล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ 41
พอซ้ำนี่พ่อ
เอาสองคู่หนึ่งมาครับ
สองคู่
มีชุด3ตัวนั่งมาพอ
มี
41 42โอ้ ครับบ่มีตัวร่องตัวยังเล่นมาพอ เอาถ้าเต็มชุดพ่อนี่มีหลักใดอีกเนี่ยพ่อ
มีเท่านี้เอาเท่านี้
มีเท่านี้เอาเท่านี้บน
แม่น
โอ้ครับ
จับสามตัวเนาะ
3ตัวครับผม
สามตัวก็ สิเป็นหกตัวเด้อ
ครับ
เพราะว่า มันมี สามตัวสี่
จะได้จะค้างพอ3ตัวนะ041
จับไปตามสูตรนี่แหละ
ครับ 141
โอ้
741
มันยีมี42น้ำเนาะมันก็จะเป็นหกตัวบ่หลายดอกเนาะ
ครับ แมนครับแมนครับ
เออบ่หลายดอก บ่ว่ายันมันหลาย
ครับผม หลักร้อยของพ่อแต้มคือ017ครับท่านผู้ชม42 ว่าพ่อ
เอา 42พ่อบ่แม่น <laughs>
อ๋อ
042ครับ142ครับ742โอ้ สูตรบนนี่เช่นไอชนกันที่4บ่พ่อ
แม่นครับ เน้นเน้น
ครับ
อืม
741
741
742
เน้นสองหาง
ครับ
แต่ว่า FC ก็ สำหรับพ่อแต้มก็ว่ามันหลายตัวอยู่ดอก
ครับ
เลขสามตัวเนาะ
พอ
ค่ะ
มันก็มีหกหางซำนี้
ครับ
คันเฮาบ่จับเบิดก็จังได๋แม่นบ่ครับ
ครับ
แต่ว่าสองตัวก็มีเท่านี้ล่ะเอาเท่านี้เท่านี้ก็ถึกแล้ว
ค่ะพ่อ ค่ะ
ครับ
แต่ว่าก็กลับนำ FC บอก FC กลับนำ
4142นี่บ่ได้ปักหลักก็พอเนาะ
บ่ได้ปักหลัก
พอว่า4142แค่2คู่ครับชุดบนกลับไปนั่ครับ
แม่น อันนี้ตรวจเลย ตรวจนำ
ครับผม
ล่างเนาะ
ครับ
ล่างเอาสีแดงก่อน ล่างนี่จับคู่ให้เลยเน้นๆเลยบ่ต้องเอาหลายตัวดอก
ครับ58 59
ซ้ำนี่ล่ะ
สำนีวิ่งตัวใดพอ
อืม
มีวิ่งมาครับ
คือสิถึกใจบ่าวเฒ่าแฮงแท้น้อบาดนี้58
มี
59
มักอยู่ครับสองคู่เลยครับพ่อแต้ม58
<laughs>
ที่ว่าคันตามสูตรนี้มันสิเน้นตัวนี้
59
ค่ะ
59แมน
แม่น
ครับ
เน้นหาเก้า
ตามที่พ่อแต้มให้เบิ่งสูตรครับที่ให้ตองวดครับพี่น้อง
แม่น แต่ว่าเลขสองตัวนี้มันจังได๋เนาะวันนี้ เอาสองตัวนี้ล่ะ
ครับ โอ้ ครับ คือชุดล่างเนาะพอเนาะ
เพราะว่า แม่นชุดล่างเดี๋ยว
ครับ เน้นที่
อันนี้มัน
บน
เส้น
เน้นที่ 4 นะครับ บนวิ่ง 4 ครับท่านผู้ชม ชุด 3 ตัวเด้อครับ FC แฟนคลับก็ถามรอมาหลายนะครับเนาะ นี่ครับ งวดนี้พ่อแต้มจับให้หกหางครับ แต่ว่าก็เน้นให้สองหางคือเก่าครับผม
ก็ FC มาเก่านำกัน
เพื่อชุดอื่นถ้าชอบก็ติดไปนำเด้อครับ พ่อแต้มมามีโอกาสนะครับเนาะ ชุดพ่อแต้มสรุปชุดล่างให้นำครับท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเอาชุดที่พ่อแต้มให้ต่องวด ชุดล่างเปรียบเทียบเบิ่งไปนำกันครับ เพราะว่าบ่แน่อาจจะมาตัวที่พ่อแต้มบ่ได้จับชุดเด่นให้ครับผม
นี่มันถือก็ซ้ำนี่ก็ถือก็แล้ว บ่ต้องซื้อหลายๆ ดอก
ครับ เอาสูตรบนบ่มีให้เบิ่งบ่พ่องวดนี้ว่าตัวใดชนกัน
โอ้ ครับ มีอยู่ มีอยู่ แต่ว่า มันบ่ได้กันไว้ มันโดดเลย
บ่ได้กันบ่พ่อ
ตัวนี้นี่
อันนี้เป็นบน แนวทางบน
แม่น งวดก่อนหอยเบิ่งอยู่ มันได้ 7 กับ 0 นี่เห็นบ่ งวดก่อนเนาะ
ครับ
เออ สูตรเก่งๆ เนี่ย
ครับผม งวดนี้ได้ 2 กับ 5
แม่น 2 กับ 5
ครับ
มันก็บ่น่าสิมานำกันดอก 2 กับ 5
ครับผม
สูตรมัน เดี๋ยวจะกันมันกันนะ FC
เบิ่งสูตรที่พ่อแต้มคำนวณไปนำครับผม เพราะแนวทางพ่อแต้ม พ่อแต้มนี่เพิ่นมีสูตร มีหยังให้
ตัวนี้มันไปหลักร้อย
ครับ
เลยบ่นั่นมัน
0 กับ 1 ไปหลักร้อย
เออ หลายเท่าได้สูตรหวยนี่
<laughs> นักคำนวณนะครับเนาะ
นี่เมื่อกี้นี่มันก็เข้านี่บ่ แต่ว่าเอามากันไว้ ครับ 41 นำแม่นบ่ เมื่อกี้ 2 กับ 3 มันก็มา 3
ครับ
เออ มันให้มันได้ 0 กับ 1 เนี่ย
ครับ
แต่ว่าที่เนี่ยมันก็มี 1 กับ 2 นั่นน่ะ
เออ คือ 1 กับ 2 แต่ว่า 1 แม่น 0 กับ 1 นี่ ไปหลักร้อยนะมันบ่พ่อแต้ม นี่
เออ เออ แม่น
ครับ
คือเขาเอาสูตรเก่าที่เขาจับงวดนั้น 014 ว่าเหรอ ที่เขาจับให้กันงวดนั้นมันที่
ครับ
เออ 073 มันน่ะ
ครับ
สูตรอันเก่านี่ล่ะ
ครับผม
เออ คันตดก็เข้าตัวตดก็สิก็ตดเอา
ในนี่เนาะพ่อเนาะ
แม่น
แคปหน้าจอเนาะค่ะ แนวทางโค้งสุดท้ายของพ่อแต้มเนาะค่ะ ในงวดวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2565 เนาะค่ะ บนพ่อแต้มว่าวิ่ง 4 จับคู่ให้ก็มี 41 42 เน้นทั้งสองคู่เนาะค่ะ เน้น 41 กับ 42 สำหรับแนวทางเลข 3 ตัว หลักร้อยพ่อแต้มให้ 017 จับคู่ให้ก็มี 041 141 741 042 142 742 เน้นให้สองคู่เท่านั้นค่ะ คือ 741 กับ 742 เนาะค่ะ สำหรับแนวทางเลขล่างเนาะค่ะ วิ่ง 8 กับ 9 พ่อแต้มเน้นที่ 9 เนาะค่ะ จับคู่ให้ก็มี 58 59 เนาะค่ะ เน้นที่สองคู่เท่าๆ กันเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ ฝากไว้มีเพียงเท่านี้ ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆ ท่านโชคดีรวยๆ เฮงๆ กันสู่คู่สู่คนเนาะค่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ